ติดแล้วติดแล้ว
ครับยี่สกครับผม สำเร็จแล้ว ยี่สกรางดอนทองครับผม ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับเอพี่เวพี่วันนะครับ วันนี้ก็จะออกไปตกปลานะครับ จะไปตีไปเฝ้ายี่สกกันนะครับที่ รางดอนทองนะครับ วันนี้ก็มารับพรรคพวกอยู่นะครับ มารับ เชฟอ้วนนะครับ อยู่นี้ตอนนี้ที่บ้านเชฟอ้วนนะครับ ก็รอขึ้นของนะครับเดี๋ยวก็ออกเดินทางกันนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ เอา เร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อย <laughs> ครับถึงหมายแล้วครับวนหาที่ตั้งนานครับ ตรงนู้นก็ทำสะพานใหม่นะครับก็เลย ออกไปตรงนู้นไปวนไกลเลยวนกลับมา วนกลับมาวนกลับมาเข้ามาฝั่งนี้เข้าไม่ได้ครับต้องออกไปนู่นอีก ไปเข้าทางคลองชน แล้วก็ไปเข้ามาทางหลังใหม่ครับ โอเควันนี้ก็สายหน่อยครับ เดี๋ยวลองลุ้นดูนะครับผม ครับเหยื่อของเรานะครับ อันนี้เหยื่อผสมอะไรมั่ง เหยื่อผสมอะไรมั่ง
เนี่ยผสมไฮเกต
ไฮเกต ลำ ขนมปังป่น
แล้วก็ น้ำมันพืช
น้ำมันพืช โอเค มาควิดด้วยนะ ก็เดี๋ยวเรามา ตกกันดูนะครับผม ไปเดี๋ยวไปตีเบ็ดกันครับ
ที่ออกนั้นเนี่ยมาส้มนิดหน่อยก็ได้ แต่ข้างล่างก็เข้าอยู่ มีช่องไง
โอเคครับมาลุ้นกัน ร้อนมาก
สุดยอด
ร้อนมาก ก็ตีทั้งหมด5คันนะครับ ตอนนี้ก็ร้อนมากเลยมาถึงก็ สายๆนะครับก็ทำธุระกันอยู่นะครับ ร้อนสุดๆครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวลุ้นกันถึงประมาณบ่ายโมงนะครับมีเวลาแค่ถึงบ่ายโมง เดี๋ยวมาดูกันครับจะเจอสิ่งที่ตามหาหรือไม่ นะครับฝั่งนู้นกำลังช้อนปลา ฝั่งนู้นนี่ก็ปลาลำบากนะ
อืมมันชัน
<laughs> สงสัยจะนวลจันทร์ไหมขาวๆไหม โอ้ สายโลเนาะ
ประมาณโลกว่า
ตัวขาวๆนะครับน่าจะนวลจันทร์ไม่ก็ตะกก ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงผ่านไปครับยังเงียบ
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้โห โอเคครับยี่สกมาแล้ว เปิดกล้องไม่ทันเลย โอ้ ตื่นเต้นเลย
นี่น่าจะเกือบ2นะ
โล
โลกว่า
โอเคครับผม
ตอนนี้กดถูกหรือเปล่า ให้กดไปถูกไว้อัดเลย
เดี๋ยวดูกัน อัดกัน โอเคครับผม นั่งอยู่เพลินๆครับไม่ได้เปิดกล้องไว้ ยี่สกเป็นปี๊ดเลยครับ เอ๊ สำเร็จแล้วไปกลับบ้าน
อ้วนดิ อ้วนดีนะ
ครับยี่สกครับผม สำเร็จแล้ว ยี่สกรางดอนทองครับผม ไปเปิดกระชัง
เอ้ยเอา
มองเห็นมันรู้ย้อนแสง ในนี้ดิ นะครับเมื่อกี้อาจจะย้อนแสงนะครับ ไม่รู้ถ้าย้อนแสงก็ตอนถือปลาครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับ กว่าจะมาแต้มแรกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ผักก็ไหลออกมา ขวางแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ไหลไปเดี๋ยวมันก็ไหลมา นี่ก็ใกล้จะถึง บ่ายโมงแล้วครับ ตกกันแป๊บเดียวเองนะครับนั่งแป๊บเดียวจะบ่ายแล้ว เดี๋ยวว่ากันอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ต่างคนต่างมีภารกิจนะครับผม วันนี้ก็ออกมาสายนิดนึงเพราะว่า เช้ามีภารกิจกันนะครับ กว่าจะ ทำงานบ้านกันเสร็จนะครับ
เหมือนจะหลุดอีกเหรอ มาแล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนึง ยังพอมีเวลา ครับตอนนี้ผักก็ปิดหน้าหมายเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยว เอาปลามาให้ดูนะครับ นะครับผม ผลงานวันนี้ครับผม นี่นะครับ ยี่สกหนึ่งตัวนะครับ ก็
รถถัง
โชคดีครับยังได้เจอตัว วันนี้ก็ตกกันแค่ สองชั่วโมงได้ เพราะว่าถึงสายแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายก็มีธุระต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวต้อง ไปทำธุระต่อนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่พีหน้านะครับ สวัสดีครับผม